อ้าวมาแล้ว
เย้
สวัสดีครับนี่คือ Quiz and Luck
ครับผม
เย้ทำมาสาม อี พี เพิ่งมี title วันนี้นะครับ
เจ๋ง เฮีย
เออ เราเจอกันอย่างนี้ทุกวันพุธนะฮะทุ่มกว่าๆนะฮะทาง twitch ดอท ที วี สแลช Fourtytv สี่สี่นะครับอ้าวมีใครอยู่บ้างกดดึงมาหน่อย
อ่า อ่าอ่าแป๊บนึงแป๊บนึง ค้าง
อ่าเจ๋ง
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
วันโอวันนะขอบคุณมากฮะ อ้าววันนี้นะครับอยู่กับคุณชวัฒน์จันตู
สวัสดีครับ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 
เอ ขอบคุณนะที่มาร่วมรายการ พี เอ ที กับเราอีกหนึ่งครั้งนะครับ เออ
นะครับผมหลังจากเทปเทป ที่แล้วเอ้ยไม่ใช่สิ เทปไพลอตอ่ะเออไปเทปศูนย์ศูนย์อ่ะ
สาม สามอาทิตย์สามอาทิตย์ที่แล้วเออ
เออ
เนาะ นะฮะ
เทปที่ศูนย์
อ่ะวันนี้นะฮะชวนกันเยอะๆชวน ชวนญาติพี่น้องเพื่อนพี่สหายนะฮะที่อยู่ข้างๆคุณนะฮะชวนมาเล่นกันให้หมดเลยนะครับวันนี้มานะฮะนอกจากสะสมโฟโทเค็นวันนี้เราจะให้ทุกคนได้ใช้โฟโทเค็นกันนะฮะ
เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ก่อนแป๊บนึงนะ
อ่า เออใช่แล้วตอนนี้ Fourtytv เรามีไลน์แอดแล้วนะครับสามารถไป add กันได้เลย <laughs> เออ
ครับผม
add กันได้นะครับอ่าโพส ถามว่า add ได้ที่ไหนนะครับก็คือเราจะมีลิงก์นะฮะและ คิว อาร์ Code นะฮะอยู่ในช่องทางของ YouTube นะฮะทั้งเพจ Facebook Fourtytv นะครับ YouTube Fourtytv และก็ Instagram ของ Fourtytv สี่สี่นะครับ เราอัพหมดแล้ว
อืม
นะครับสามารถไปไปดูได้เลยนะครับอ่า และวันนี้และเมื่อคืนนี้ฮะเราได้บอกใบ้อะไรบางอย่างด้วยเกี่ยวกับข้อที่หนึ่งของรายการเราวันนี้
อ่าใช่
ใครที่ add ไลน์มาแล้วนะครับคุณก็จะรู้ว่าคำถามข้อที่หนึ่งนั้นควรตอบอะไรหรือไม่ควรตอบอะไรนะฮะอ่า
อ่า
เราบอกใบ้ให้คุณแล้วนะครับ ซึ่งใครที่เพิ่งมาครั้งแรกนะครับเราจะให้ดูกติกากันก่อนนะครับอ่า นี่ฮะกติกาการแข่งขันครับ เฮ้ เว็บเริ่มใหม่หมดเลย <laughs> เรามีคำถามทั้งหมดสามตัวเลือก เอ้ย เรามีคำถามสามข้อครับ แต่ละข้อจะมีสามตัวเลือกนะครับยกเว้นข้อสามนะฮะ ที่ไม่ใช่สามตัวเลือก มีสองนะฮะ อ่า ซึ่งเราจะเปิดกันในช่องทายผลนะของ Twitch นี่แหละ ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องเปิดควิดคิด ไม่ต้องเปิดแอปอะไรแยกต่างหากส่วนขยายต่างหากอะไร ไม่ต้องฮะ แค่ระบบทายผลอย่างเดียว วิธีการตอบนะฮะ มันจะมีเวลาทั้งหมดสามสิบวินาทีนะครับ ในการลงโฟโต้เกนคุณก๊องก็ต้องลงด้วยนะฮะ
ครับผม
คุณก๊องต้องลงด้วย ซึ่งลงได้ข้อเดียวเท่านั้น และคุณอยากจะลงโฟโต้เคนเท่าไหร่ก็แล้วแต่สุดแล้วแต่คุณเลยนะฮะ เพราะถ้ายิ่งลงเยอะนะครับ
อืม
มันจะมีผลตอนท้ายตอนสิ้นเดือนนี้นะครับ แต่เดี๋ยวค่อยบอก อ่า นะฮะ
อืม
นี่ ถ้าตอบถูกครับ ถ้าคุณถูก คนดูถูกนะครับ คุณจะได้หนึ่งสิทธิ์ในการลุ้นแจ็คพอตนะ ชื่อของคุณจะไปไต่ในซุปเปอร์ตูของเรา ส่วนคุณก้องฮะ ตอบถูกจะได้เพิ่มเงินรางวัลแจ็คพอตครับ อ่า
อา
หนึ่ง ขึ้นขึ้นอยู่กับจำนวนข้อที่คุณบอก เออขอต้องขออภัยอะที่คุณถูกนะครับ
อา
หนึ่งข้อสองบาท สองข้อห้าบาทสามข้อสิบบาท
หนึ่งข้อ สองบาท
อ่า
อา
แต่ถ้าตอบผิดนะครับ ใครที่ตอบผิด คุณจะเสียโบนัสเคนทั้งหมดให้กับคนที่เหลือที่ตอบถูก ส่วนคุณก้องตอบผิดอด
อืม
<laughs> นะครับ อดไปนะ
ก็ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้เพิ่มแจ็กพอตข้อนั้นๆ
ไม่ได้เพิ่มแจ็คพอตนะคะ แต่คุณก็อาจจะเสียเหรียญนะฮะ ถ้าคุณตอบผิด
อา ใช่
ส่วนข้อสามครับ เป็นคำถามวัตถุจากคุณก้องครับ
นะขออนุญาต
ซึ่งคุณจะต้องทายว่าคุณก้องจะสามารถทำอะไรได้หรือไม่ได้ถูกหรือผิดมากกว่าน้อยกว่า
ฮะ
อันนี้แล้วแต่ว่าคำถามจะกำหนดอะไรไว้ให้นะฮะ
ครับผม
ซึ่งเราเตรียมไว้ให้คุณก้องแล้วนะครับ คุณก้องเปิดลิงก์นั้นรอไว้เลยนะที่เราส่งไปให้
อา เปิดแล้ว ๆ
โอเคนะฮะเมื่อในครบสามข้อครับจะนำสิทธิ์ที่ได้มาทั้งหมดมาสุ่มในซุปเปอร์สุ่มของเราเพื่อหาคนได้แจ็คพอตนะครับในวันนี้ ซึ่งวันนี้เริ่มต้นที่สามสิบบาท
ว้าว
สูงมากสูงมากนะครับ ตอนนี้
สามอาทิตย์ยังไม่แตกเลยเหรอ?
อะไรนะ ครั้งที่แล้วไม่แตกฮะ
สาม อาทิตย์ยัง
ครั้งที่แล้วยี่สิบบาทไม่ออกก็เลยมารวมกับสิบบาทใหม่ในวันนี้เป็นสามสิบบาท
เจ๋ง
อ่า
อา
และ
ตอนนี้
เนี่ยแหละครับที่เราจะบอกครับว่าทำไมคุณถึงต้องลงโฟโต้เคนไว้เยอะๆ เพราะอะไร ใครที่ลงโฟโต้เคนในจำนวนข้อที่ถูกมากที่สุดตลอดทั้งเดือนนะฮะ เรานับเดือนที่แล้วด้วย แล้วแล้วก็รวมถึงเดือนนี้ด้วยนะครับ อ่า ก็คือทั้งหมดห้าครั้งนะฮะ ข้อถูกหนึ่งข้อเราก็จะเอาจำนวนที่คุณลงเอาไปใส่ในสถิติของเรา
อืม
ใส่ใน record ใส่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 เข้าไป อ่า นะฮะ เมื่อเรารวบรวมผลทั้งหมดแล้วนะฮะ และประมวลเรียบร้อย คนที่ลงโฟโตเคนมากที่สุด คนนั้นคนเดียวจะได้รับสิ่งนี้ครับ สบู่ผักกระชงครับ สบู่สมุนไพรธรรมชาติผสม น้ำมันกระชงและฟักข้าวนะครับ รับไปเลย สองก้อน
อา เออ อยาก
นะครับจะส่งถึงบ้าน
อยากได้ครับ อยากได้ <laughs>
อ่ะ มึงอยากได้ซะเอง เลย
อยากได้ครับ
เลยวะ เออ นะครับ สองก้อนนะ สองก้อน อ่า รอคนอยู่
อา ของดี ของดี
นะฮะ อ่ะ หมดแล้ว นะครับ จอเขียวหมดเลย ว้า
เป็น Green Screen อา
นั่นคือกติกาของเรานะ คุณกองนะฮะ ตาม โอเค เข้าใจแล้วเนาะ
ครับผม
ทุกคนพร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วกดหนึ่งเข้ามาหน่อยครับ เออ กดหนึ่งเข้ามาหน่อย กดหนึ่งเข้ามาหน่อย นะครับ จะได้รู้ว่าทุกคนอยู่กันไหม ทุกคนอยู่ไหม อ่า โอเค แจ็คพอตขึ้น แจ็คพอตขึ้นมาก่อนเลยฮะ วันนี้อยู่ที่ สามสิบ บาทของเรา นะฮะเราพร้อมกันอยู่แล้ว
อืม
ระหว่างนี้ก็เก็บโฟโลเคนกันได้นะฮะ เออ เก็บโฟโลเคนกันได้ แล้วก็ จอดำเรียบร้อยนะฮะ <laughs> แป๊บนึงครับ แป๊บนึงฮะ อ่า จอดำเรียบร้อย อ่ะ โอเค เอาล่ะ มา คุยก้อง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเรามาเริ่มเล่น
ครับ
Quiz and Luck กันเลยครับ
เหมือนปัญญาขึ้นทุกทีเนาะ <chuckles>
<laughs> ไม่ทักเขาทำไมเรา เออ
อ้าวเหรอ โทษ ๆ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 
ไม่ บ้าบอ ข้อที่หนึ่งครับ อืม คำถามนี้เกี่ยวกับ เออ คุณ คุณได้ดูรายการเรื่องนี้เรื่องใหญ่ไม่ใช่ไอทีไหมคะ
อ่า ไม่ได้ดูครับ ไม่ได้ดู
ไม่ได้ดู
ใช่
อ๋อ ไม่ดูเลยเหรอฮะ แต่ถ้า แต่แล้วเรื่องไอทีอะฮะคุณสนใจอะไรบ้าง
ใช่ ไม่ได้ดู
สนใจไหมฮะ ไหมฮะ
เรื่องไอทีเหรอ
อ่าฮะ
ก็มีสนใจบ้าง พวก
อ๋อมีตาม
แกดเจตอะไรพวกเนี้ย พวกโทรศัพท์
มีตามตามบ้าง
เอ่อ
ห่างๆ ตามห่างๆ อ่า
มีตาม ๆ บ้าง ห่าง ๆ
อ่า นะครับ ก็คำถามนี้ฮะ จะเกี่ยวกับรายการ เป็นสิ่งที่อยู่ในรายการ เรื่องนี้เรื่องใหญ่เป็นไอทีครับ
ครับ
เกี่ยวกับบริการ Cloud Gaming รายหนึ่ง เขาที่เขาบอกว่าจะปิดบริการปีหน้า
อืม
คำถามก็คือ ค่า ค่ายไหนปิดครับ ค่ายไหนปิด ระหว่าง GeForce Now Google Stadia PlayStation Now อ่า
เพิ่มอีกครับ อ่ะ
ไปอ่าแล้วครับถ้าพร้อมแล้ว มีเวลา สามสิบ วินาทีเท่านั้นนะครับ สามสิบ วินาทีในการลงโฟโต้เคของคุณ ถ้าพร้อมแล้ว ลงครับ
ปึ๊บ
เออ ลง คุณก้องคิดว่ายังไงฮะ สามสิบ วินาที บอกเรามาได้
ตอนตอนนี้กำลัง
คิดเสียงดังได้ครับ
กำลังลงให้ อ่ะปึ๊บ อ่ะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นข้อสามครับ นะ PlayStation Now
เออ ทำทำไมฮะ
อืม เพราะไอ้สองตัวเนี้ยน่ามันน่าจะยังเห็นเห็นอยู่อะแต่แต่ PlayStation Now เราไม่ค่อยได้เห็น หรือหรือเราก็จำไม่ได้อ่ะ เออ แต่คิดว่าน่าอันนี้
อืม
แต่จริงๆคือมั่วนั่นแหละ <laughs> ว่าง่าย
อ่า ตอนนี้หมดเวลาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ เลยตอบว่าเป็นข้อ อ่ะ ขอเช็คในระบบแป๊บนึงนะฮะ คุณตอบว่าข้อ สาม
สามอืม
ชเวฟมีคนลงหนึ่งพันนะฮะ มีคนลงถึงหนึ่งพันเลยนะ
ขอดูหน่อยใครโอ้
โอเค
เจ๋ง
คุณก้องนะฮะ ลงสามสิบโฟโตเค็นที่
อ่ะ
PlayStation Now ครับ อืม
ครับผม
อ่ะ อยากให้ดูนะ อยากจะดูอันนั่นใช่ไหมสักครู่หนึ่ง Twitch
เหี้ยสามอันเนี้ยไม่รู้จักสักอันเลย
อ่ะ สนุกเลย
ชิบหายแล้ว
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะฮะ
PlayStation Now ก็ก็น่าจะทำเกมใช่ป่ะเออ
อ่ะ
น่าจะทำเกม
ก็ก็ไปเกมหมดนะฮะ <laughs> มันคือบริการ cloud gaming ทั้งสามอันเลยนะครับ
อ๋อเกมหมด
นี่คือของคุณนะคุณตอบข้อสามอ่า
ครับผม
ใช่ไหม แล้วก็มีอันนี้
ใช่
คุณด้านในออยนะครับ หนึ่งพันนะฮะ ลงข้อสอง <laughs>
อืม
แล้วก็คุณปาล์มชนะฮะ สามร้อยลงข้อหนึ่งนะฮะ อ่ะ บันทึกไว้เป็นหลักฐานนะครับ ถ้าใครตอบถูก ก็จะได้เห็นตรงนี้เฉลยครับ และผู้บริการ cloud gaming ที่จะปิดบริการในมกราปีหน้านะครับ นั่นก็คือ ข้อ พูดว่าข้อสองครับ
อ่า Google Stay
Google Stadia ครับอ่า
Stadia Stadia
เขาบอกว่าจะปิดบริการนะฮะ โดยที่ โดยที่เขาให้ผลว่า เออ คนใช้มัน มันน้อยอ่ะ <laughs> เออ
เออ
เฮ้ย ก็ ก็น้อยจริงแหละ ก็ ก็น้อยจริงแหละ แต่ว่าไอ้พวก ไอ้พวกบริการเนี่ย ไอ้ส่วนหนึ่งเนี่ย เขาจะให้บริการในส่วนอื่นๆต่อไปนะฮะ เผื่อว่ามี
อืม
มีอะไรจากตรงนี้ให้เราแบบสามารถให้เขาสามารถปรับใช้ได้ด้วยนะฮะ เขาก็จะแบ่งๆกันไป
อืม
พนักงานที่ทำ Google Stadia ก็จะไม่
เออ
ไม่ถูก ไม่ถูกให้ ไม่ถูกให้ออกอะไร อะไรนะฮะ ก็จะย้ายไปอยู่แผนกอื่นเท่านั้นเอง อ่า
อืม
นะครับ อ่ะ หมดแล้วข้อแรก ตอนนี้ยังไม่ได้นะครับ แจ็คพอตจะไม่เพิ่มนะฮะ
เออ
ส่วนตอนนี้คุณนันนายออยนะครับ ได้มาอีกหนึ่งสิทธิ์นะครับ ในการลุ้นเงินรางวัลกับเรา อ่า
เหี้ยน่าสนใจมากไอ้ข้อไอ้ข้อไอ้สามบริษัทเนี่ย
ตอนนี้คุณ
นาวสอง มีมีตัวแตกต่างหนึ่งไอ้เหี้ยคนเลือกตัวแตกต่าง <laughs> Yes ใช่คนเลือกตัวแตกต่าง
เหรอ อ่ะ
Google ไอ้มันไม่มีคำว่า now ไงก็ <laughs> คนเลือกตัวนั้น <laughs> ถ้าถ้า
นะครับ อ๋อ
ไอ้ถ้าแนวคนมั่ว
ตอน
เออ
ตอนนี้คุณนัทนายออยนะครับ ได้มาเลยนะครับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแต้มคนเดียวนะฮะ ตอนนี้
เจ๋ง
เออ ลุยกันต่อดีกว่า ข้อต่อไปครับ ข้อต่อไป ข้อต่อไป อ๋อ ดูคำถามฮะ ถามว่า ในหน่วยปริมาตรหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตร ไม่เท่ากับหน่วยอะไรครับ อ่า ซี ซี เอ็ม ซี เอ็ม ยกกำลังสาม ซี จี เอ็ม
ไม่เท่ากับหน่วยใด
สามสิบวินาทีครับ เชิญเลยครับ คุณก้องว่ายังไงฮะ ข้อนี้
อ่ากำลังทายครับเพราะแน่นอนฮะมันก็ต้องข้อสามอยู่แล้วฮะมันก็ต้องข้อสามอยู่แล้วปู่
อ่ะ ไม่ใช่ข้ออื่นเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ข้อสาม ซี จี เอ็ม ซี จี เอ็ม มันอ่าถ้าอ่าผมอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่ามันมันอาจจะเป็นความหมายอื่นก็ได้แต่สำหรับผม ซี จี เอ็ม มันคือเชียงใหม่
<laughs>
เชียงใหม่สี่สิบแปด
เออ ก็นึกแต่วงไอดอล <laughs> อย่างเออ
ผมเลือกที่ผมคุ้นเคยที่สุดเท่าที่จะคุ้นเคยได้อืม
อ่าฮะ โอเค
ส่วน ซีเอ็ม
ก็
สาม น่าจะลูกบาศก์เซนติเมตรอยู่แล้ว
อ่ะดูหน่อยละกันนะครับ ว่ามีใครโหวตอะไรเท่าไหร่นะครับ คุณก้องตอบไปที่ข้อสามนะฮะ อ่า ตอบข้อสาม ปิ๊ง
ครับผม
ลงเท่าไหร่เนี่ย พันหนึ่งเลย อ่า
พันหนึ่ง
ลงพันหนึ่งนะฮะ มั่นใจแน่นอนนะครับ ว่าไม่ ไม่ใช่แน่อันนี้
ไม่ใช่แน่ <chuckles>
เออคิดว่าไม่ใช่ แล้วไม่คิดเหรอฮะ ว่ามันจะไม่ใช่เป็นเอ่อ คิวกิกะเมตรอะไรเงี้ย <laughs> อะไรเงี้ย
คิวกิกะ
คิวกิกะเซนติเมตร
คืออหยังก่อนเถอะ
คิวกิ
คืออหยังก่อนเถอะ
อ่ะว่าไปเรื่อยนะครับคุณเนี่ย <laughs> อ่ะและคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ก็คือ
พูดเลย
คือ คืออ้าวให้ดูเป็นหลักฐานก่อนนะ <laughs> ดูหลักฐานก่อน
อ่า
เอ๊ะไม่ใช่นี้เหรอเนี่ยเอาผิดอัน ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องอันนี้ อ่า นะครับ คุณก้องรัตนายออยนะครับปางชนะเบอร์หนึ่งนะฮะข้อหนึ่งไม่มีใครตอบนะครับ และข้อตอบที่ต้องก็คือ ข้อ ข้อ
พูดเลย พูดเลย
สามนะคะ
เออ
ไม่มีฮะ ซี จี เอ็ม ไม่มีนะครับ
มีแต่เชียงใหม่ฮะ มีแต่เชียงใหม่
ครับผมมีเชียงใหม่อย่างเดียวนะครับ อ่า เชียงเชียงใหม่อย่างเดียว ที่เหลือเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ก็คือย่อมาจากคิวเซนติเมตรนะครับอ่า
อืม
ข้อสามถูกต้อง ใช่ไหมอ่าถูกต้อง อ่า โอเค นะครับ คุณก้องได้คอยคืนนะฮะ
เย่
เพราะนั้นชื่อคุณก้องท้องไม่เกี่ยวนะครับ
กลับกลับมา
<laughs> คือคุณนันทนายอก้องท้องไม่
ไม่เป็นไร ถือว่าทบ ทบ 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 อันนั้นละ
ก้องท้องไม่เกี่ยวนะครับ เพราะนั้นชื่อ เพราะนั้นแต่เพราะว่ายังไงคุณมีหนึ่งชื่ออยู่แล้วในในในกลุ่มของเราแน่นอนนะครับ และตอนนี้ครับแจ็คพอตเพิ่มนะครับเป็นสามสิบสองบาท
ครับผม เย้
ข้อต่อไปนี้ครับ คุณกองครับ ขอให้คุณเปิดลิงก์ที่เราส่งไปให้ และแชร์หน้าจอขึ้นมา
อ่าได้
อ่า
แป๊บนึงนะ กด
เราจะขอให้คุณแชร์หน้าจอขึ้นมาตอนนี้เลยฮะ
แชร์หน้าจออยู่ตรงไหนวะ เออเดี๋ยวเจอละ อ่ะ กดแท็บปุ๊บ คุณจะกลายเป็น
ใครเพิ่งมาตอนนี้นะครับยังร่วมสนุกกันได้ครับโดยเหลือหนึ่งข้อนะครับ
แล้วก็กด
ในตอนนี้
ตัวนี้เนาะ โอเค
อ่ะมาแล้วนะครับ อ่าเลื่อนลงมาข้างล่างหน่อยฮะ
ปึ๊บ ตัวไหน
ลงมาข้างล่างหน่อยครับ
อันนี้ล่างสุดละ
อ่า อ่าเออล่างไปครับล่างไปขึ้นไปหน่อยขึ้นไปหน่อยล่างเกินไปฮะขึ้นไปหน่อย
อ๋อ
อ่านั่นแหละฮะ higher or lower ครับกดตรงนั้นแหละฮะ
อ๋อนี่ใช่ไหม
อ่านั่นแหละ เกมนี้ไงฮะรู้จักการ์ดชาร์กใช่ไหม อ่า
อ่ะรู้จักครับ
นั่นแหละครับเราให้คุณทายมากกว่าน้อยกว่าโดยที่สองต่ำสุดเอ็ดมากสุดเอ็ดนะครับมากที่สุด อ่า
อืม
คือหลักการของเกมนี้ก็คือทายถูกไปเรื่อยนะครับแล้วลองมาดูกันว่าคุณจะทายได้เยอะที่สุดเท่าไหร่
อืม
ซึ่งคำถามของเราอยู่ตรงนี้ครับ แป๊บหนึ่งนะครับอ่ะผมเปิดเกมขึ้นมาก่อนเปิดเกมขึ้นมาก่อน เปิดตอนนี้เลยฮะเปิดเกมขึ้นมา
อ่ะ เปิดเปิดอ่ะ นี่ไง
อ่ะมันไม่ขึ้นอ่ะ อยู่อีกแถบหนึ่งเปล่า
หรือว่าค้างวะ
ค้างเหรอ
อ๋อใช่อยู่อีกแถบหนึ่ง
เออเออเปลี่ยนแท็บเปลี่ยนแท็บเปลี่ยนแท็บแชร์เลย เปลี่ยนแท็บก่อนเปลี่ยนแท็บก่อน
อันแชร์ก่อน
อ่ะ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับเรายังเหลือหนึ่งข้อ
อ๋อเฮีย มันไปอีกแถบหนึ่งนี่ว่ะ นี่ใช่ไหม
อ่า อ่ามาแล้ว จุดเริ่มต้นที่เลขสี่นะครับ
ครับผม
คำถามอยู่ตรงนี้ครับ คุณก้องจะทายไพ่มากกว่าน้อยกว่าถูกได้อย่างน้อยเจ็ดครั้ง ได้หรือ
ยัง
ไม่ได้ครับ
ชิบหายแล้วไง เจ็ดครั้ง
จะทำได้ไหม
จะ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 ทำได้ไหม
ทำได้หรือเปล่า
ทำได้หรือเปล่า
จะทำได้ไหม
ได้ไหม
ทำได้หรือเปล่า
ทำได้หรือเปล่า
ตื้อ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  อ้าวได้หรือไม่ได้ได้หรือไม่ได้
เออ
อ้าวผมให้นาทีหนึ่งเลยข้อนี้ได้หรือไม่ได้
สองช็อต อ่ะ อ่ะ ปึ๊บ
ได้หรือไม่ได้ครับได้หรือไม่ได้ หนึ่งนาทีฮะได้หรือไม่ได้ เออ
มันสามารถเปลี่ยนการ์ดได้ใช่ไหมหรือว่าไงหรือว่าไม่ได้
เปลี่ยนไม่ได้เลยฮะเปลี่ยนไม่ได้เลยเพราะเขาไม่มี
เออ
ระบบนี้ไม่มีเปลี่ยนฮะไม่มีเปลี่ยน ถูกหรือผิดอย่างเดียว
เจ
มีคนเชื่อมั่นคุณสูงมากเลยนะครับว่าไม่ได้นะฮะตอนนี้
เห็น เห็นอนาคตแต่ไกลเลย
ถ้าคุณทายแหกนะครับ
แล้วแล้วแล้วสี่น่าจะแล้วสี่น่าจะโอ้โหพอสมควรอยู่นะ
ถ้าถ้าออกได้ขึ้นมาถ้าคุณทำถ้าคุณทำได้ขึ้นมานี่คือรถพระป่าคว่ำนะฮะบอกเลย
ต่ำสุดสอง แล้วพระบาทความสี่ฮะรอเหี้ยอะไร
เออโอเคผลออกมาแล้วคุณก้องตอบว่า
ไม่ได้
นะฮะคุณก้องตอบอะไรนะครับตอบได้นะฮะไม่มีนะฮะส่วนตอบไม่ได้นะฮะพร้อมใจกันมากแม้กระทั่งตัวคุณเองนะครับ
ใช่ครับผมคือผมเห็นสี่แล้วโอเคกูกูว่าไม่ได้แน่นอนเจ็ดครั้งด้วยชิบหาย
อ่าคุณปาล์มชนะนะครับบอกว่าหกร้อยแปดสิบส่วนนั้นอนายออยลงไปติดทวดนะฮะตอนนี้
เจ
อ่านี่ฮะให้เห็นเต็มๆหน่อยเออ
ไอ้เหี้ยถ้ากูเป็นผู้เล่นถ้ากูเป็นผู้เล่นไม่ไม่ได้มามาแบบอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยกู
อ่ะ
กูกูลุ้นสบู่ได้เลยชิบหาย
เอามามาดูกันเลยดีกว่านะครับนะทุกคนเห็นหน้าจออยู่ข้างบนแล้วนะว่าทำได้หรือไม่ได้นะครับอ่ะมาคุณก้องไปเลขสี่ครับมากกว่าหรือน้อยกว่าครับ
ครับผม มากกว่า
เรียบร้อยจบเลย <laughs> ทายสี่ออกสามไม่
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยสี่ว่าน้อยแล้วนะไอ้เหี้ยกูเจอสามอีกเหรอ
เหนือสี่ยังเจอสามนะฮะอ่ะเนี่ยอ่ะลองใหม่ลองใหม่
อ่ะอันนี้กูลอง
ลองใหม่อันนี้มันสองตามสุดไปแล้วอ่า
ลองเล่นเล่น อ่าโอเคเอ๊ะเจ็ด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 
กลางอยู่เด้อ
เออ
เอ้ยเอาเลยเอาแล้วเอ้ยสามแล้วนะสามแล้วนะ
เก้าเก้า
เรียบร้อยนะครับ
เออ
ไม่ได้อยู่ดีครับเพราะนั้นข้อนี้ไม่ได้
เจอสิบ อ่ะกูอันแชร์เลย
คุณก้องไม่เกี่ยวนะครับคุณปาล์มชนะหนึ่งนะครับอ่านะปาล์มชนะหกร้อยแปดสิบนะครับส่วนนั้นนายออยนะครับอีกสิบนะครับ
ก็เท่าทุน
เออทุกคนกลับมาเหมือนเดิมทุกคนได้กลับมาเหมือนเดิม
เท่าทุนเย่
โอเคเรียบร้อยแล้วครับสำหรับสามข้อของเราในวันนี้จับช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเราจะให้ทุกคนนะครับมาสุ่มกันนะครับซึ่งแจ็คพอตวันนี้อยู่ที่สามสิบห้าบาทนะครับสามสิบห้าบาทนะวันนี้
อืม
<laughs> เออแจ็คพอตวันนี้อยู่ที่สามสิบห้าบาทนะครับจะออกใครหรือไม่
ครับผม
อยู่ที่ตรงนี้ อ่าซุปเปอร์เปิดซุปเปอร์สุ่มสักครู่หนึ่ง โปรแกรมยังไม่มานะครับ โปรแกรมไม่เปิดให้อ่ะแป๊บนึงนะ หายไปไหนอ่ะ
อ๋อเหรอ
อ่าสรุปสรุปสรุปจำนวนสิทธิ์ก่อนแล้วกันฮะคุณนัทนายออยนะครับมีสามสิทธิ์นะฮะคุณโสคุณปาชนะมีหนึ่งสิทธิ์นะครับคุณก้องมีแน่ๆหนึ่งสิทธิ์เหมือนกันนะครับ
หนึ่งสิทธิ์ หนึ่งสิทธิ์
แล้วก็เราจะใส่อดไว้อีกหนึ่งอ่ะอีกหนึ่งอันนะครับ
อ่าอด
ถ้าอดก็คือวันนี้ไม่มีใครได้แต่สามสิบห้าบาทนี้จะทบไปยัง
ออกอดขึ้นมาก็ ไม่มี
สัปดาห์หน้า
สัปดาห์หน้าอ๋อเทปที่แล้วอด
อ่า ใช่เทปแล้วอด แจ็คพอตวันนี้อยู่ที่สามสิบห้านะครับ
เดี๋ยวนะ
อ่า
อดยังไงให้มาให้มาอยู่สามสิบห้าได้แล้ววะเนี่ย
ก๊องชาววัดแล้วก็อด
เจ
นะครับ โอเค อ่ะซุปเปอร์สุ่มเรามาแล้วฮะคุณก้องครับ สุ่มกี่ทีครับ
อ่าเจ็ดที
เจ็ดที สุ่มซ้ำนะสุ่มซ้ำนะ
ตุ่มตามตุ่มตาม
คุณออยมีสาม โอ้ อีกครั้งแรก ครั้งที่สองค่ะ
สั่งเลย
อดไปแล้วอดไปแล้ว สามฮะ โอ้ยโอ้ยสี่ครับ เออลืมบอกไปถ้าคุณกองได้นะครับคุณจะได้เงินรางวัลในวันนี้สิบเจ็ดบาทห้าสิบ
อ๋อหารหารครึ่งโอเค
ใช่ได้ครึ่งหนึ่งส่วนอีกครึ่งหนึ่งก็ทบไปยัง
ได้
สัปดาห์หน้าเหมือนกัน อ่า
อ่าโอเคโอเคโอเค
ครั้งที่ห้า
ได้สิบเจ็ดบาทห้าสิบก็โอเคไม่ได้
ก๊องชาววัดได้รางวัลแล้วครับ
มาแล้ว
ครั้งที่หก ก๊องชาววัด <laughs> เอา อันนี้แหละครับของจริง
เฮ้ยต่อไปต้องเป็นพี่ออยแล้วหรือไม่ก็คุณปาล์มเนี่ยแหละ
พี่ออยนะครับมีสามสี่มีมีในเพลงนี้คือสามชื่อเลยนะฮะพี่ออยมีสามชื่อนะฮะ คุณป้าเป็นหนึ่งชื่อคุณก้องเป็นหนึ่งชื่ออดก็มีหนึ่งชื่อนะครับ สามสิบห้าบาทจะอยู่กับใคร คุณก้องครับ ถ้าคุณพร้อมบอกว่า
ครับ ไป
ใครใคร นัทนายอ
เออ
แหมมีสามชื่อเนาะก็ได้อยู่แล้วนะครับรับไปสามสิบห้าบาท ยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยนะฮะ ก็ อ่ะ เดี๋ยวนะ อ่ะ นี่ฮะ ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่นี้ นะครับ ก็คุณออยนะครับ แคปชื่อนี้นะฮะ แล้วก็ไปยืนยันสิทธิ์ได้ที่นะครับ อ่า นะฮะ ลิงก์ทรี ลิงก์ที slash Fourtytv สี่สี่ นะครับ แล้วก็ไปที่ปุ่มของยืนยันสิทธิ์รายการในเครือ Fourtytv นะครับ แล้วก็มีคำว่า Quiz and Luck นะฮะ แคปหน้านี้แล้วก็หน้าโปรไฟล์ Twitch ของคุณนะครับ รับเงินรางวัลสามสิบห้าบาทครับ ถ้าคุณกรอกเข้ามาครบแล้วระบบเข้ามาหาเรานะครับ ขอได้ความยินดีล่วงหน้าเลยครับ
อืม
สามสิบห้าบาท ปรบมือ
ยินดีด้วยจ้า
วันนี้ขอบคุณก๊องด้วยนะครับที่ร่วมรายการครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก
แล้วเจอกันใหม่ข้างหน้าครับกับ Quiz and Luck ครับ วันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
อ่า แคปไม่ทัน เดี๋ยวมีย้อนหลังให้อีกสักครู่หนึ่งนะใน YouTube
ใน YouTube มีอยู่